สวัสดีครับที่นี่เจริญมินิฟาร์มสัตหีบครับ มาดูปลาดุกนะครับ อันนี้ปลาดุกรัสเซียนะครับ เลี้ยงในบ่อปูนนะครับ ตอนนี้เขาจะอยู่ด้านล่างของ คอกไก่นะครับ ด้านบนจะเป็นคอกไก่นะครับ วิธีการประหยัดต้นทุน
นี่มาล้างสีชมพู
ในการเลี้ยงปลาดุกนะครับ ถ้าถ้าไก่ถ่ายมูลลงมานะครับ มันจะตกลงมาด้านล่างนะครับ
เปิดน้ำเหรอ
เจ้าปลาดุก ก็จะ ได้กินอาหารนะครับ จากมูลหรือเศษอาหารของไก่นะครับ ดูนะครับ ตกลงมาก็หายนะครับนี่ครับ ตกลงมา
มานู่นแป้ง
อะไรตกลงมาก็ไม่เหลือนะครับ เศษอาหารเศษมูลต่างๆนะครับ ถ้ามันยัง ไม่ตกมันก็จะแห้งข้างบนนะครับ มันก็จะกลายเป็นอาหารเม็ดตกลงมานะครับ แล้วก็เจ้าปลาดุก ก็จะได้กินนะครับ อันนี้ตัวเริ่มใหญ่นะครับปลาดุก
ทำเอง
จะลุมกินอย่างนี้ทั้งวันนะครับ เป็นอาหารเสริมให้กับเขานะครับ ช่วงเช้าก็ให้ ให้อาหารเม็ดบ้างนะครับ แล้วก็ มูลไก่นะครับ กินได้ทั้งวันนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตกลงปั๊บมันก็จะหล่น มันก็จะกิน นี้นะครับไก่ ไก่ไข่บนบ่อปลาดุก อ้าวอันนี้ออกไข่แล้วหนึ่งฟอง ออกตอนไหนเนี่ยเจ้าหง เก็บนะครับ ลักษณะนี้ครับ ผมเจาะรูตรงนี้ไว้นะครับ นี่ เวลานั้นก็ล้วงมือล้วงเข้าไปนี่นะครับ เก็บเอา ไก่หนึ่งตัวนะครับ ข้างบน เยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำเน่านะครับ ที่ให้อาหารก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เอากระติกน้ำเก่าๆนะครับ มาทำนะครับ หนึ่งตัวก็พอนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตะข่ายตัวนี้ก็เมตรละไม่กี่บาทนะครับ เอาไม้ไผ่ ข้างบ้านมาใส่นะครับ ดูปลาเข้ามาดูปลา ปลามีตัวนี้ครับตัวใหญ่มากครับ นี่ครับตัวนี้ใหญ่มาก จะเท่าแขนนะครับ เนี่ยตัวนี้ ปลามันก็จะอยู่นี่ทั้งวันนะครับ เนี่ย ไก่เนี่ยคอกมันจะสะอาดนะครับ ถ้ามันมูลไก่มันตกเนี่ย ถ้ามูลไก่ข้างในแล้วมันตกนะครับ มันเขี่ยปั๊บอ่าแบบนี้นะครับ มันตกลง มันก็จะเป็นอาหารปลาดุกทันทีนะครับ ไก่ถ้ามันตกลงมันก็จะได้กินเลยนะครับ มูลของไก่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ